เบื่อไหมคะ ส่องกระจกห้องน้ำทีไร ก็เจอแต่คราบน้ำ คราบสบู่ขุ่นมัว ขัดเท่าไหร่ก็ไม่ออก พานทำให้ห้องน้ำดูหมองไม่น่าใช้ไปเลยค่ะ จริงๆ แล้ว คราบพวกนี้เกิดจากแร่ธาตุในน้ำประปา และสบู่ที่สะสมจนฝังแน่นค่ะ ยิ่งปล่อยไว้นานก็ยิ่งขัดยาก แต่วันนี้บ้านนี้พี่รัก มีสูตรลับก้นครัวที่จะเสกกระจกของคุณให้ใสปิ๊งเหมือนใหม่มาฝากกันค่ะ อุปกรณ์หาได้ง่ายๆเลยค่ะ พระเอกของเราวันนี้คือ น้ำส้มสายชู และน้ำยาล้างจาน สูตรเด็ดก็คือ ผสมน้ำส้มสายชูเข้ากับน้ำยาล้างจานในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง แนะนำให้เติมน้ำอุ่นลงไปเล็กน้อย จะช่วยให้คราบหลุดง่ายขึ้นมากค่ะ น้ำส้มสายชูจะช่วยกัดกร่อนคราบหินปูน ส่วนน้ำยาล้างจานจะจัดการคราบไขมันค่ะ หรือถ้าคราบฝังลึกมาก ให้ใช้เบกกิ้งโซดาผสมน้ำจนข้น เพื่อขัดเฉพาะจุดได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรก ฉีดน้ำยาให้ทั่วกระจก ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้สลายคราบ ข้อควรระวัง ห้ามใช้แปรงลวดหรือฝอยขัดหม้อนะคะ กระจกจะเป็นรอยได้ ให้ใช้ฟองน้ำนุ่มๆ ขัดก็พอค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมใส่ถุงมือ ป้องกันการระคายเคืองด้วยค่ะ สุดท้ายล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดให้แห้งสนิท ห้ามใช้ผ้าธรรมดานะคะ จะได้ไม่ทิ้งขุยผ้าไว้บนกระจก เคล็ดลับให้กระจกใสไปนานๆ คือการใช้ที่รีดน้ำกระจก ปาดน้ำออกทุกครั้งหลังอาบน้ำค่ะ แค่นี้กระจกห้องน้ำก็ใสปิ๊งเหมือนได้ห้องน้ำใหม่แล้ว ลองไปทำตามกันดูนะคะ ชอบเคล็ดลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ ว่าสูตรนี้ได้ผลยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ